กูอย่านะเพื่อน เข้ามาสิ สัตว์เลือดแตก เออ กูไม่ไหวแล้ว อ่ะ ดีมาก เอองั้นกูจะจับตาดูมึงสองคน ในที่สุดกูก็สบายกับมึง เป็นไงบ้างแรปเตอร์ อยากมีลูกสักคนไหมเออรู้สึกว่าเราจะดีกันแล้วนะ ฉันไม่ดี เออคุณเป็นอะไรมันครับ ผมโดนแรปเตอร์แดกแล้วมันก็ตาย อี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  เออฉันว่ามันบ้าไปแล้ว ไม่ต้องห่วงเราเอาแซนด์วิชมาด้วย ยินดีต้อนรับสู่บ้านบอคอเตะ นี่คือลานประหาร เตรียมตัวดูนะทุกคน ยำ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 ไอสัตว์ตัวแค่เนี้ย ทุกคนนี่คือลานบอสเอาสัตว์เอ้ย ใครบอกให้เอามาเล่น เลยสวยแล้วไดโนเสาร์ออกจะบุกออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นี่คือเซลล์ของแอนท์แมน นี่คือไข่ของมนุษย์จริงๆ เราเรามีความสามารถด้านสมองนะคะ สมองนี้ทำให้เราฉลาดได้ค่ะ เจ้าหมอนี่มันตายไปแล้ว แม่มีขอบตาด้วย ฉันจะทำยังไงดี ฉันอาจจะตายก็ได้ กรงเล็บนี่มี นี่ไม่ นี่มันมีตั้งแต่เมื่อไหร่ เขียนซะด้วยโอ้กรงเล็บ เรากำลังจะไม่อยู่รอด เยี่ยมมากเลย อ้าว มีรอยไดโนเสาร์ตรงนี้ด้วย สุดยอด เราต้องระวังมัน อีขี้ไดโนเสาร์ มันกำลังจะจบเหตุทุกคน นี่ไง เขาบอกว่าอย่ายิง เล่นกัน ติ๊กตอก ติ๊กตอก นี่คุณไม่เป็นไรใช่ไหมนะ เออ ผมบอกว่ามันไม่เป็นไรหรอกนะ จริงด้วยฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เออ แล้วคุณล่ะ มันเป็นอะไรหรือเปล่า ไดโนเสาร์ทุกตัวล้มตายหมด เพราะใครกันล่ะ ไงเพื่อน คุณตายหรือยัง มึงตายหรือยัง เออ อย่าตายนะ ไดโนเสาร์กำลังบินมาเยอะเพียบเลย โอ้ยปวดเยี่ยวโอ้ยปวดเยี่ยว ห้องไดโนเสาร์ก็ช่างแม่ง กูจะตายแล้วอ่ะ เออ สิ่งเลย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 ไปกันแล้วมอเตอร์ไซค์อ้าว เออมอเตอร์ไซค์ไปหมดทำไงดีนะ อ้าวรู้แล้ว raptor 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 วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป raptor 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 Jurassic world อย่าลืมกด subscribe และติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ